สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
LOVEintrend ครับ ความรักไม่เคยตกเทรนด์ in trend ตลอดเวลา และจะ in trend ตลอดไปครับ รายการเราแพร่ภาพออกอากาศเป็นประจำทุกสัปดาห์ทางช่อง Cable News และ KC1 ครับ ผมโปเต้ครับ
ดิฉันจิ๋วค่ะ LOVEintrend เป็นรายการที่สนับสนุนและส่งเสริมให้สังคมแสดงออกซึ่งความรักที่มีต่อกันและกันอย่างถูกต้องเหมาะสมนะคะ และรายการของเราก็ยังสรรหาเรื่องราวความรักดีๆมาฝากท่านผู้ชมเป็นประจำในช่วง Story of Love ค่ะ
ครับ และยังมีคำถามดีๆครับ คำถามเกี่ยวกับความรักสไตล์ LOVEintrend ในช่วง Question of Love ครับ
ค่ะและในช่วงท้ายของรายการนะคะช่วง Sharing of Love รายการของเราก็ขอเป็นแบบอย่างในการแสดงความรักผ่านการกระทำค่ะและสนับสนุนบุคคลที่เป็นตัวอย่างที่ดีของสังคมค่ะ
ครับพี่จิ๋วเรามาเข้าสู่ช่วงแรกกันเลยครับ ช่วง Story of Love วันนี้พี่จิ๋วมีอะไรมาฝากครับ
โอ้โฮเป็นเรื่องราวความรักของคู่รักที่กำลังจะมีข่าวดีในเวลาอีกไม่นานนี้ค่ะ
ข่าวดีข่าวดีอะไรเอ่ย
เขาก็กำลังจะแต่งงานน่ะสิคะ
แต่งงาน
หลังจากที่เพาะบ่มความรักกันมาระยะหนึ่งแล้ว
อ๋อ
นะคะ
กำลังหวานซึ้ง เรื่องราวต้องน่าตื่นเต้นแน่ๆเลยใช่ไหมครับ
ก็น่าติดตามมากเลยค่ะ
อ๋อโอเคครับ
อยากชมใช่ไหมคะ
ครับผม
งั้นไปชมกันเลยค่ะช่วง Story of Love Story of Love วันนี้เป็นเรื่องราวความรักที่หวานๆของคู่รักที่กำลังจะมีข่าวดีในเดือนข้างหน้านี้ค่ะทั้งคู่รักกันด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกันพร้อมที่จะอดทนและปรับตัวเข้าหากันให้มากที่สุดจนในที่สุดวันที่ทั้งคู่รอคอยก็มาถึงค่ะสวัสดีค่ะคุณปั๊กกับคุณแปมนะคะอยากให้ทั้งคู่เล่าถึงที่มาที่ไปของความรักจุดเริ่มต้นของความรักรู้จักกันได้ยังไงรักกันได้ยังไงค่ะ
เริ่มแรกเลยก็ยังไม่ได้เรียกว่าความรักเท่าไรอะค่ะมันเป็นเหมือนเราคุยกันถูกคอกันไปเสียมากกว่าค่ะคุยเป็นเพื่อนกันคือเอาจริงๆเลยก็ไม่รู้ใจเขาเหมือนกันว่าเขาคิดยังไงกับเราช่วงนั้นก็เป็นวัยเรียนอยู่ก็เลยยังไม่แน่ใจในฝั่งความรักสักเท่าไรอะค่ะก็เป็นเหมือนคุยเป็นพี่เป็นน้องมากกว่าแต่ว่าเราคือเป็น แบบยังไงอะคือพูดไปก็มีสุขบ้างมีทุกข์บ้าง <chuckles>
ค่ะแล้วรู้จักกันได้ยังไงคะตอนแรกเลย
ก็พอดี น้องเขารู้จักกับเป็นแฟนกันกับ ของแฟนผมนะครับแล้วทีนี้ก็เลยบอกแนะนำให้รู้จัก หน่อยอะไรประมาณเนี้ยครับ
ค่ะ อ๋อ พอมีคนมาแนะนำให้รู้จักกันตอนแรกที่เจอกันเนี่ย รู้สึกยังไง
อาย <laughs> ก็ อายแล้วคราวนี้ก็พี่เขาก็ชวนไปกินข้าวไปอะไรแต่ว่าก็ ไปกันแค่ทีเดียว <laughs> แล้วก็หลังจากนั้นก็ห่างกันไปพักหนึ่งอะค่ะคือไม่ได้คุยกันต่อ
อืม ค่ะ
ก็ประมาณว่า โทรมาแล้วก็เหมือนว่าเราก็ไม่ค่อยเข้ากันได้สักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ค่ะ
ในช่วงแรกใช่ไหมคะ แล้วมาเริ่มที่จะเข้ากันได้แบบรู้จักกันมากขึ้นเมื่อไหร่
ช่วงหลังจากนั้นประมาณได้เป็นเดือนนะคะ
อืม
ก็เหมือนเขาย้ายที่ทำงานมาอยู่โคราชตอนแรกอยู่กรุงเทพ
อ๋อ
พอย้ายมาคือนี่ก็เรียนจบพอดี
ค่ะ
ขึ้นมาเรียนต่อที่โคราช
ค่ะ
ก็เลยเริ่มจะ สานต่อความสัมพันธ์มากขึ้น
อืมค่ะ
ก็รู้จักครอบครัวเขา
ค่ะ
แต่ว่าทางบ้านเราคือยังไม่รู้แต่ทางบ้านผู้ชายเขาก็รู้กันแล้วว่าคือคบกันอะไรนะคะ
อ่า อืมผู้ใหญ่รับรู้
ผู้ใหญ่รับรู้แต่ฝั่งทางเราคือยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
ก็รู้อยู่ว่ามีแฟนมีอะไรแต่ว่าคือยังไม่ได้พา
ค่ะนั่นคือช่วงแรกใช่ไหมคะแล้ว จุดที่ทำให้เราตัดสินใจที่จะคบกันเนี่ย มันคือจุดไหนในเมื่อบอกว่าช่วงแรกนี่ก็ยังไม่ค่อยอะไรเงี้ย
มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่า เหมือนประมาณว่าพอย้ายงานมาใหม่ๆมันก็มีปัญหา
อืม
พอเขามีปัญหาเขาปรึกษาเราได้ประมาณนี้นะคะเขาก็ปรึกษาเราแล้วก็เหมือนเราก็พูดให้เขาสบายใจเขาก็มีเพื่อนคุยย้ายงานมาใหม่เขาก็ยังไม่ค่อยมีเพื่อนมีอะไรสักเท่าไหร่
อ๋อ อืม ค่ะ
ก็เริ่มรู้ปัญหาเริ่มแบบคุยกันได้อะไรประมาณเนี้ย
ค่ะอืมเกิดจากการที่เมื่อมีปัญหา เราเอาปัญหามาคุยกันความรู้สึกดีต่อกันมันก็เพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะแล้ว คุณปั๊กประทับใจอะไรในตัวของคุณแปม จนถึงต้องเลือกผู้หญิงคนนี้
พอเรามีปัญหา เราก็คุยกับเขาแล้วก็รู้สึกสบายใจ ก็รู้สึกเป็นกันเอง ก็ประทับใจที่เขา ที่เรามีปัญหาปุ๊บ เขาจะช่วยเราแก้ปัญหาได้อะไรประมาณเนี้ยครับ
อืมแล้วผู้หญิงคนอื่นล่ะคะไม่มีส่วนนี้เหรอคะ <laughs>
คือไม่ได้คบกับผู้หญิงคนอื่น
อ่าเพราะเราเลือกที่จะคุยกับคนนี้
ครับ
ใช่ไหมคะโหเยี่ยมเลยแล้วคุณแปมล่ะคะทำไมถึงเป็นผู้ชายคนนี้เพราะอะไร ประทับใจอะไรในตัวเขา
ก็ เขาก็เป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยพูดมากเท่าไหร่แต่ว่าคือเป็นคนที่พูดมากแต่ไม่ชอบคนพูดมาก <laughs> เป็นคนที่พูดมากแต่แบบเหมือนไม่ชอบให้คนมาพูดมากไม่ชอบให้คนมาจู้จี้จุกจิกเท่าไหร่เขาเป็นคนเฉยนิ่ง
อืม
เป็นคนนิ่งมากแล้วก็แต่ว่านิ่งคือไม่ได้นิ่งอยู่เฉยเวลาเราพูดอะไรเขาฟั
ค่ะ ค่ะ
งแล้วเขาก็ เหมือนเราอยากได้อะไรเขาก็ คือทำได้เท่าไหร่เขาก็ทำให้อะทำให้เราเห็นว่าเราเขาพยายามแล้วนะที่จะ
อืม
ว้าวทั้งหวานและซาบซึ้งเลยนะคะ
ทำให้เราถึงจะได้แบบ
ดีใจกับทั้งคู่จังเลยค่ะ
ไม่ได้ สมดั่งใจเราต้องการแต่ว่าเขาก็พยายาม
ขอให้ก้าวต่อไป ขอให้ก้าวต่อไปของทั้งคู่เป็นก้าวแห่งความสุข
ทำให้เราเห็นว่าเขาพยายามทำให้เราแล้วนะอะไรประมาณนี้อะ
และแม้จะเจอกับความทุกข์ ก็ขอให้ต่อสู้ไปด้วยกันต่อไปจน
ก็ประทับใจ
ค่ะโอ้
ถึงวันสุดท้าย
น่ารักมากเลย ค่ะแล้ว
เออ
ตลอดเวลาที่คบกันมา
และแม้จะเจอกับความทุกข์ก็ขอให้ต่อสู้และฝ่าฟันไปด้วยกันต่อไป
น่าจะเป็นเรื่องปกติที่ น่าจะมีปัญหา ในความรักของทุกๆคู่อะ
จนถึงวันสุดท้าย ขอขอบคุณความรักที่สวยงามของทั้งคู่ค่ะ
รวมทั้งคู่ของคุณปั๊กกับคุณแปม ปัญหาอะไรที่เผชิญมาร่วมกันแล้วก็ผ่านพ้นมาได้ค่ะ
ปัญหาเหรอคะส่วนมากก็เรื่องอารมณ์อะค่ะเราเป็นคนอารมณ์แรงแต่ว่าเขาเป็นคนที่
อืม
เงียบ เราคือแรงตลอด
ค่ะ
อะไรก็ใจร้อนใจร้อนคืออยากได้อะไรก็คือต้องได้
อืม อะฮะ
เขาก็เหมือนประมาณเราแรงมาเขาก็เฉย
อืม
คือนี่คือเป็นอีกวิธีหนึ่งที่แบบว่าเขาเรียนรู้ที่จะอยู่กับเรา
อืมค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเขาแรงกลับมันอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันถึงขนาดนี้ก็ได้มันอาจจะเป็นการทะเลาะกันอยู่ด้วยกันต้องมาทะเลาะกันตลอด
ค่ะ อืม
แต่ว่าเราก็เป็นคนที่พูดมากโกรธโกรธง่ายแต่ว่าก็คือหายเร็วอยู่อะค่ะเขาก็เงียบเงียบไปพักหนึ่งเขาเริ่มจะรู้แล้วละเริ่มเรียนรู้แล้วว่า เราเงียบไปนะ
ค่ะ
เออเดี๋ยวเขาก็หายเอง
อืมค่ะ ค่ะแล้วคุณปั๊กล่ะคะอะไรที่คิดว่าเป็นปัญหาสำหรับทั้งคู่แล้วก็ ผ่านมาได้
ส่วนมากก็จะมีแต่ปัญหาเรื่อง อารมณ์ร้อนของเขา พอเขาอารมณ์ร้อนปุ๊บมันก็เริ่มจะเกิดทะเลาะกันเกิดปากเสียงขึ้นมา
อืม
แต่ผมก็พยายามที่จะ เงียบไว้
ค่ะ
<laughs> ก็เหมือนกับที่เขาบอกครับต่างคนต่างแรงมันก็ยิ่งจะทำให้บานปลาย
อืม
แต่ถ้าคนหนึ่งแรงคนหนึ่งเงียบฟัง แล้วก็ค่อยๆพูดให้เข้าใจมันก็จะดีกว่า
ค่ะโอ้โฮมี หลักการที่ดีมากเลยในการที่จะปรับตัวเข้าหากันอยู่ร่วมกันใช่ไหมคะ คุณแปมคะณวันเนี้ยรักผู้ชายคนนี้มากแค่ไหน
ก็รักค่ะ <laughs> รักเหมือนคนในครอบครัวเราคนหนึ่งอะค่ะเขาก็ไม่ได้ เกเรไม่ได้อะไรบุหรี่ยาเขาก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเพื่อนเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่มีแล้วอะค่ะ คือเขาอยู่กับเรามากขึ้น
ค่ะ
เรามีความแบบเราอยู่เป็นเพื่อนกันมากกว่าค่ะอยู่เป็นเพื่อนกันมีเวลาทุกข์เราก็ทุกข์ไปด้วยกันเวลาสุขเราก็สุขมาด้วยกัน
อืม
ก็รักมากรักเหมือนคนในครอบครัวคนหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ แล้วคุณปักล่ะคะสำหรับผู้หญิงคนนี้แล้ว รักเธอมากแค่ไหน อยากให้ถือโอกาสนี้ที่จะบอกรักเธอแล้วก็เป็นเหมือนกับการขอแต่งงานเธอ ในวันนี้เลยเหมือนเราไม่เคยพูดเรื่องการแต่งงานกันมาก่อน
มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ผมรักมาก เป็นอันดับหนึ่งก็คือแม่ครับ ผู้หญิงคนนี้ก็เป็นอันดับที่สอง ที่ผมรักมาก ถึงผมจะเป็นผู้ชายที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็จะพยายามดูแลแล้วก็ รักษาให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
โอ้ เนาะได้ยินแล้วรู้สึกว่าประทับใจเนาะแอบอิจฉาคุณแปมเล็กๆเลยนะคะเนี่ยโหน่ารักมากเลยค่ะเป็นความรักที่เป็นแบบอย่างที่ดีในการที่คนสองคนปรับตัวเข้าหากันและจนเดินมาด้วยกันจนกระทั่งไปถึงวันที่เรียกว่าเป็นความฝันของทั้งคู่ซึ่งจะได้แต่งงานในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ใช่ไหมคะขอบคุณมากเลยที่เป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตในการ ครองรักในการเป็นคู่รักที่ดีนะคะLOVEintrend ประทับใจมากขอให้ความรักนี้คงอยู่ตลอดไปและมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ว้าว ทั้งหวานและซาบซึ้งเลยนะคะ ดีใจกับทั้งคู่จังเลยค่ะ ขอให้ก้าวต่อไปของทั้งคู่เป็นก้าวแห่งความสุข และแม้จะเจอกับความทุกข์ ก็ขอให้ต่อสู้และฝ่าฟันไปด้วยกันต่อไป จนถึงวันสุดท้าย ขอขอบคุณความรักที่สวยงามของทั้งคู่ค่ะ
ครอบครัวศักดาเดช
ครอบครัวศักดาเดชครอบครัว LOVEintrend
ครอบครัวเลิฟอินเทรนด์
เป็นยังไงบ้างคะโปเต้ Story of Love
โอ้โห น่าประทับใจมากๆครับ
ค่ะ
เสียดายผู้ชายน่าจะเป็นหมอครับก็ได้คู่กับพยาบาล
อ้าว
เออ
<laughs> ไม่จำเป็นละค่ะ ความรักไม่ได้จำกัดว่าจะต้องอาชีพอะไรนะคะโปเต้
อ๋อใช่ใช่ใช่
เรามาเข้าสู่ช่วง2ของรายการดีกว่าค่ะโปเต้ สัปดาห์นี้โปเต้มีคำถามอะไรคะ
อืมช่วง Question of Love สัปดาห์นี้นะครับเกี่ยวกับคอนเสิร์ตครับ
ค่ะ คอนเสิร์ตเหรอคะ
แล้วเต้ก็ไปสัมภาษณ์ที่คอนเสิร์ตด้วย
โอ้โห ต้องมีคนเยอะแน่ๆเลยค่ะ
ใช่ครับ เป็นคอนเสิร์ตของ iSurf
iSurf
iSurf ที่มสสครับมหาวิทยาลัย
มทส เทคโนโลยี
เทคโนโลยีสุรนารีโอ้โห
โห
ใช่ครับ
คำถามอะไรคะ
คำถามก็เกี่ยวกับคอนเสิร์ตเกี่ยวกับสีด้วย
คอนเสิร์ตเกี่ยวกับสีด้วย
มาไม่ได้เล่นกีฬาสีกันนะครับไปคอนเสิร์ตกันแต่ก็มีการเกี่ยวข้องกับความรักด้วย
ค่ะ
จะเป็นยังไงเราไปชมกันเลยไหมครับ
ค่ะ
ช่วง Question of Love ถ้าคุณไปชมคอนเสิร์ตกับกลุ่มเพื่อนหรือครอบครัว คุณจะใส่เสื้อทีมสีอะไร พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อเอครับผม
พี่เอครับ ถ้าวันหนึ่งพี่ต้องไปคอนเสิร์ตไปเป็นครอบครัวเลยนะ แล้วแบบต้องใส่เสื้อเนี่ย สีเดียวกันครับ อยากได้สีอะไรครับ และเพราะอะไรครับ
โอเคครับอยากได้สีฟ้าครับเพราะว่ามันอยู่สูงดีครับ
มันอยู่สูงดี
ครับผม
อ๋อ โอเคครับ Love in Trend
Love in Train
ต้นครับ สีขาวครับ
สีขาวทำไมครับ
เป็นสีที่บริสุทธิ์ครับ
บริสุทธิ์โอ้โห
ครับ
ไปอย่างบริสุทธิ์ทั้งครอบครัว
ครับ
โอเคครับ Love in Trend
ชื่อโอ๊คครับ
พี่โอครับ ถ้าวันหนึ่งเนี่ยต้องไปคอนเสิร์ตไปทั้งครอบครัวเลยนะ แล้วไปพร้อมกันเนี่ยต้องใส่เสื้อสีเหมือนกัน จะเลือกเป็นสีอะไรครับ
ผมคิดว่าสีชมพูแล้วครับ
ชมพูทำไมครับ
ครับผม หากันง่ายดีนะเด่นดี
หากันง่าย อ๋อเด่นหวานแหววด้วย
<laughs> ครับผมหวานแหววด้วย <laughs> ประมาณนั้นนะ
มดขึ้นเลย
<laughs> Love in Trend ครับ
Love in Trend
ชื่อส่งครับ สีโอรสครับ
สีโอรสทำไมครับ
เพราะว่ามันมองแล้วมันสบายตาดีครับ
อ๋อ ก็ได้สบายตาทั้งครอบครัว
ครับสบายตาทั้งครอบครัวแล้วก็ใจดีขึ้นมาครับ
อ๋อ โอเคครับ Love
Love in Trend
ชื่ออะไรครับ
เชิญครับ
เชิร์ชครับ ถ้าวันหนึ่งเชิร์ชต้องไปคอนเสิร์ตแบบครอบครัวเลยนะ ไปแบบทั้งครอบครัวเลย แล้วต้องใส่สีแฟนทีม อยากจะเลือกสีอะไรครับ ให้เลือกแค่สีเดียว
สีฟ้าครับ
สีฟ้าทำไมครับ
เพราะชอบครับ
เพราะชอบ ตัวเองชอบ ทั้งครอบครัวต้องใส่
ครับ
โอเคครับ Love
Love in Trend ชื่อมันฝันค่ะ นุ่นค่ะ
ชื่อหนึ่งครับ
ถ้าทุกคนเนี่ยต้องไปคอนเสิร์ตนะ แล้วไปเป็นครอบครัวได้กับคนที่เรารักเนี่ย แล้วต้องใส่เสื้อสีเดียวเลยเป็นเสื้อแก๊ง จะเลือกเป็นสีอะไรครับ
สีชมพูค่ะ
เพราะอะไรครับ
เพราะสื่อถึงความรักที่หวานแหววดีค่ะ
แน่หวานแบบมดขึ้นเลยใช่ไหม
ค่ะ
โอ้โห
สีฟ้าค่ะ
ทำไมครับ
ชอบ
อ๋อ
<laughs> ชอบสีฟ้า
ชอบสีเหลืองครับ
สีเหลือง
ใช่ครับ
รักในหลวงด้วย
เพราะสีเหลืองคือมันบ่งบอกถึงความสนุกสนานด้วยครับ อีกอย่างหนึ่งเป็นคนบ้าๆบอๆด้วยอะครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
โอเคครับร่าเริงสดใสโอเคครับ
ครับ ครับ
Love in Trend
ชื่อเจมส์ครับ
เจมส์ครับ ถ้าวันหนึ่งต้องไปคอนเสิร์ตไปเป็นครอบครัวนะทั้งครอบครัวเลย แล้วต้องใส่เสื้อสีเหมือนกันเนี่ย ให้เลือกสีหนึ่งจะเลือกสีอะไรครับ
คงเป็นสีเขียวมั้งครับ
สีเขียวทำไมครับ
เพราะว่ามันจะดูสดใสไงสีเขียวเป็นสีที่แบบดูสดใสแล้วแบบธรรมชาติด้วยเหมือนรักธรรมชาติด้วย
ดูสดใส อ๋อรักธรรมชาติ
ใช่รักธรรมชาติ
สุดยอดมากโอเคครับ
ครับผม
Love in Trend
Love in Trend
ชื่อบอยนะครับผมครับ
พี่บอยครับถ้าวันหนึ่งพี่ต้องไปแบบครอบครัวทั้งครอบครัวเลยไปคอนเสิร์ตนะครับแล้วต้องใส่เสื้อสีเดียวกันหมดเลย อยากจะเลือกเป็นสีอะไรและเพราะอะไรครับ
สีฟ้าครับผมครับเพราะดูรู้สึกว่าแบบโปร่งโล่งสบาย
อ๋อเหมือนท้องฟ้าโปร่งโล่งสบาย
ครับผม ใช่ครับใช่
ท้องฟ้าไร้เมฆ
ใช่ครับ
โอ้โหโอเคครับ Love in Trend
Love in Trend
ชื่ออำค่ะ
ชื่อหนูนาค่ะ
ถ้าต้องไปเป็นครอบครัวเลยนะครับไปคอนเสิร์ตเนี่ยแล้วต้องใส่สีเหมือนกันเลยทั้งครอบครัวเนี่ยอยากเลือกเป็นสีอะไรครับและเพราะอะไรครับ
สีฟ้า
สีฟ้าทำไมครับ
มันสดใสดีค่ะ
สดใสใส่สีฟ้าพอดีด้วย เหตุผลหรือเปล่า
ได้ค่ะ
สีอะไรครับ
สีฟ้าค่ะ
สีฟ้าแต่ทำไมใส่สีดำครับ
อ๋อ พอดีเข้าค่ายมาค่ะ
อ๋อทำไมต้องเป็นสีฟ้าครับ
อ๋อสดใสเหมือนกันค่ะ
อ๋อเหมือนกันเลยโอเคครับ
Love
Love in Trend
ชื่ออะไรครับ
ชื่อวินเนอร์ครับ
วินเนอร์ครับถ้าวันหนึ่งต้องไปคอนเสิร์ตนะครับไปแบบทั้งครอบครัวอย่างเงี้ยหรือไปกับกลุ่มเพื่อนก็ได้นะครับต้องใส่เสื้อสีสีเดียวกันเป็นแก๊งเลยจะใส่เสื้อสีอะไรและเพราะอะไรครับ
ขอถามก่อนได้ไหมครับว่าจะไปคอนเสิร์ตแบบไหนครับ
อ๋อ เอาแบบไหนดี ทำไมถามพิธีกรกลับอย่างนี้ล่ะครับ โอเคเอาสไตล์คันทรีเลย
สีแดงครับ
สีแดงทำไมครับ
ก็ตัดกับชาวบ้านเขาเลยครับ
ตัดกับชาวบ้านเขา
ครับ
โอ้โหเป็นสีโลโก้ Love in Trend ซะด้วย
ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับ
Love in Trend
ชื่ออะไรครับ
ชื่อวิรัตครับ
ถ้าสมมุตินะครับต้องไปคอนเสิร์ตนะครับทั้งครอบครัวเลยนะครับแล้วต้องใส่เสื้อสีเดียวกันหมดเลยนะครับจะใส่เสื้อเป็นสีอะไรและเพราะอะไรครับ
คิดว่าใส่สีส้มครับ
สีส้มทำไม
เพราะว่าสีส้มเป็นสี in trend แล้วก็ทันสมัยแล้วก็เปรี้ยวดี
เปรี้ยวด้วยโอ้โหได้รสชาติเลยเห็น
ใช่ใช่ใช่
โอเคครับ
Love in Trend
ชื่ออะไรครับ Facebook Fanpage พี่คลิกไลค์นะพอขึ้น YouTube เดี๋ยวพี่จะเห็นตัวเอง เป็นยังไงครับพี่จิ๋ว Question of Love
โอ้โฮคำถามนี้โอ้โฮน่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะว่าเวลาไปคอนเสิร์ตเนี่ยโอ้โฮจะได้เตรียมตัวไว้ว่าเฮ้ยเราน่าจะใส่เสื้อเป็นทีมเนาะอืม
ถ้าเป็นพี่จิ๋วใส่สีอะไรครับ
ใส่สีบานเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บานเย็น
เพราะว่ามันหวานแล้วมันก็เด่นด้วยอะค่ะ
อื
กลางคืนเนี่ยก็จะต้องมีคนมองเห็นเราชัดเจนอะค่ะแบบเป็นกลุ่มอะค่ะ
ม อ๋อต้องใส่ตอนหน้าร้อนหรือเปล่าครับก็ได้เย็นเย็น
อ๋อไม่ใช่ค่ะหน้าไหนมันก็เย็นอยู่แล้วค่ะ <chuckles>
บานเย็น อืม อ๋อโอเคครับครับพี่จิ๋วเรามาเข้าสู่ช่วง3กันเลยครับช่วง Sharing of Love
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เรามีอะไรมาฝากท่านผู้ชมครับ
โอ้โฮเป็นเรื่องราวของน้องๆเป็นกลุ่มเยาวชนที่เขาทำกิจกรรมที่เรียกว่าบำเพ็ญประโยชน์ให้กับสังคมค่ะ
อืม โอ้เป็นแบบวัยรุ่นใช่ไหมครับแบบวัยรุ่นยุคใหม่กลุ่มแบบ
ใช่ค่ะเป็นกลุ่มวัยรุ่น
เป็นตัวอย่างของคน
อืม เป็นตัวอย่างที่ดีและน่าประทับใจมาก
อ๋อ โอเคครับ
เดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมไปชมกันเลยไหมคะ
โอเคครับ
ค่ะ ช่วง Sharing of Love
ตื่นได้แล้ว
Sharing of Love วันนี้รับรองว่าไม่เหมือนทุกสัปดาห์แน่นอนค่ะ เพราะว่าเป็นการทำความดีแบบกิจกรรมกลุ่ม โดยกลุ่มน้องๆเยาวชนคริสเตียนไทยที่มีชื่อกลุ่มว่า iServe อาสารับใช้ค่ะ พวกเขารวมตัวกันและเข้าไปทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ในชุมชนต่างๆถึง 9 ชุมชน เรามีตัวอย่างกิจกรรมมาฝากค่ะ
ขึ้นมา มีชีวิต ต้องให้คุ้มค่า
อะไรคะ
มาทาสีสะพานค่ะ
อ๋อทาเพื่ออะไรคะ
ให้เห็นชัดเจนค่ะ
อ๋อที่ชุมชน
ทุ่งสว่างสาราลอยค่ะ
โอเคค่ะมีมากี่คนคะ
โอ้มาหลายคนค่ะ เราแบ่งเป็นสองกลุ่มค่ะ ค่ะ
ค่ะเหนื่อยไหมคะ
ร้อนนิดหน่อยค่ะ สู้ๆค่ะ
แค่เพียงหนึ่งครั้งได้มีชีวิต ทุ่มเทความคิดทุ่มให้สุดใจ
ครับ สวัสดีครับนะพวกเรามาจาก โคราชนั่นเองนะก็คือกลุ่ม iServe ที่จะอาสารับใช้ประชาชนครับ
วันนี้ทำอะไรบ้างคะ
วันนี้ก็ได้มาสร้างสะพานที่เพื่อให้เด็กข้ามไปที่ไปโรงเรียนครับ
แล้วสะพานมันเป็นอะไร
ก็สะพานชำรุดนะฮะก็เลยได้เอาไม้เฟอร์นิเจอร์มา ทำทางให้กับนะครับกำลังทำอยู่ครับ
ค่ะเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
แบ่งความรัก แบ่งความหวัง เพื่อรอยยิ้มนี้จะอยู่ไปนานๆ ให้วันนี้ดีกว่าเมื่อวานให้สวรรค์นั้นมาอยู่ท่ามกลางเรา คิดจะทำอะไรก็อย่ามัวชักช้า ใช้ทุกวันเวลาทำอย่างที่ตั้งใจ ใช้เรี่ยวแรงที่มี
กลุ่มไอเซิร์ฟมาทำอะไรที่นี่คะ
ก็สำหรับกลุ่ม iServe ใช่ไหมคะเราก็มาจิตอาสาอาสารับใช้ทุกคนนะคะแล้วก็บำเพ็ญประโยชน์ต่างๆแล้วก็นอกจากนั้นแล้วก็เล่าหนังสือเล่มนี้ให้ทุกคนฟังก็คือหลักความจริง4ประการคือความรักของพระเจ้าให้เขารู้จักพระเจ้าด้วยค่ะ
ฝากอะไรถึงวัยรุ่นบ้างคะ
ครับก็อยากฝากถึงวัยรุ่นคริสเตียนไทยทุกคนนะครับถ้าคุณรักพระเจ้านะครับให้เราที่จะมาเป็นอาสารับใช้ด้วยกันนะครับเพื่อที่จะทำให้นิมิต 2015 สำเร็จในประเทศไทยของเรานะครับขอบคุณครับ
LOVEintrend เห็นน้องๆกลุ่มนี้ทำกิจกรรมแล้ว รู้สึกชื่นชมยินดี และมีความหวังกับเยาวชนไทยจริงๆค่ะ สังคมไทยต้องการคนที่มีจิตอาสารับใช้ รัก ช่วยเหลือ และแบ่งปันผู้อื่น แบบน้องๆกลุ่มนี้ค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้ตั้งใจทำความดีแบบนี้ตลอดไปนะคะ
เรามีชีวิตแค่เพียงหนึ่งหน
เราจะเป็นหนึ่งคนใน100,000 คน เพื่อที่จะนำ1 ล้านคนมารู้จักกับพระเจ้าในปี 2015 I Serve โคราช
ต้องลงมือทำ
และทั้งหมดนี้คือ Love in Trend ที่เราอยากนำเสนอ และเราขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านมีความรักที่สวยงามนะคะ การให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับค่ะ และสังคมไทยของเราก็ยังให้กันได้อยู่นะคะโปเต้คะถ้าท่านผู้ชมทางบ้านอยากมีเรื่องราวดีๆอยากนำเสนอต้องทำไงคะ
โอ้โห ง่ายมากครับ ไปที่ facebook.com/loveintrendfc
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยังมีเบอร์โทรศัพท์ด้วยตามด้านล่างเลยครับ
ค่ะ
สามารถติดต่อได้ เราอยากได้เรื่องราวดีๆ เรื่องราวน่ารักน่ารัก ระหว่างไม่ว่าจะเป็นเพื่อน หรือว่าจะเป็นแม่ลูก <laughs> อะไรก็ได้ครับที่แบบเกี่ยวกับความรัก
ค่ะ ค่ะ
เป็นสตอรี่เกี่ยวกับความรักนะครับ แล้วก็ยังสามารถดูรายการย้อนหลังได้ด้วยทาง YouTube Channel ของเรา
อืมค่ะ
นะครับ
ดูได้กี่รอบคะ
ดูหลาย ๆ รอบครับ Unlimited เขาเรียกว่าไม่จำกัดรอบอ้าวแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ
อืม ค่ะ อืมค่ะ
ความรักไม่เคยตกเทรนด์ in trend ตลอดเวลา และจะ
และจะ in trend ตลอดไปค่ะสวัสดีค่ะ
in trend ตลอดไปครับสวัสดีครับ